ฮอลลีวูดเกมไทนไทยแลนด์อาทิตย์นี้มาดูเกมที่ต้องหาคำตอบแต่นายฝรั่งยังไม่กล้าบอกคำถามคุณจันจีครับคุณพูดภาษาจีนได้ปะปะคุณก้องพูดยังไม่ไม่ค่อยได้ค่ะรู้จักคำไหนบ้างมามาควยหลายควยหลายข้านตี้ตีตี้ตีคูลเลยตีตี้เยี่ยวมามาเป้าเฮ้ยเยอะนั่นน่ะคำถามถามว่าล้างหูในภาษาจีนแต้จิ๋วพูดว่าอะไรล้างหูล้างหูมีคำว่า ใหรร้พูดอย่างนี้เลยใช่ไหมให้พูดอย่างนี้เลยใช่ไหมแล้วมาดูลีลาการใบเพลงที่คนใบเต้นแทบตายสุดท้ายนายฝรั่งต้องเข้ามาช่วยและใกล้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 ตอนเนี้ยอยากจะคุยในฐานะที่พี่กับน้องนะ เชื่อสามคนนี้อย่าไปเชื่อจีอา,อาทิตย์ที่19ตุลาคมนี้6 2โง20นาที